สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนเพจคนไทยในอินเดียนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้านทุกๆคนนะจ๊ะ นี่วันนี้ครบ 10 วันแล้วค่ะทุกคน ครบ 10 วันวันนี้ในการกักตัวโควิด -19 ที่กรุงเทพนะคะ วันนี้ไอรีนจะมาฉลองค่ะเพื่อนๆ นี่ สั่งทางไลน์แมนมานะคะ สั่งเมนูเป็ดมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานด้วยกันค่ะ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เป็นเส้นหมี่เนาะ เส้นหมี่ขาว ส่วนนี้ก็เป็นเลือดเป็ดนะคะ กินเลือดมีประโยชน์นะจ๊ะทุกคน ส่วนนี้ของโปรดเลยเมนูเด็ด เป็นปีกเป็ดพะโล้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคอค่ะทุกคน เป็นคอเป็ดกับตูดเป็ดค่ะ ใครกินเป็นมั่งเอ่ย แล้วนี่ก็เป็นพวกซอสน้ำจิ้มนะคะ มีโค้กนะคะ แก้กระหาย นี่เป็นผักค่ะ ถั่วงอก โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามา บรรเลงด้วยกันเลยค่ะวันนี้ ฉลองกักตัวครบ 10 วันค่ะ มาค่ะทุกคน วันนี้มาร่วมฉลองนะคะ ครบการกักตัวครบ 10 วันของไอรีนกันค่ะ นี่เป็นเลือดเป็ดนะคะ เลือดเป็ดต้มสุกนะ เป็ดพะโล้ค่ะ และนี่ก็เป็น เส้นหมี่ขาวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด นี่ของโปรดเลยค่ะ เป็นปีกเป็ดนะจ๊ะ ปีกเป็ดพะโล้เนาะ นี่ก็จะเป็นรวมมิตรค่ะ มีทั้งไส้ มีทั้งคอนะ ไส้ใหญ่นะ มีทั้งตูดเป็ดค่ะเพื่อนๆ ใครกินเป็นมั่งเอ่ย แล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เราไม่มีถ้วยน้ำจิ้มนะคะ ขอยืมแก้วกาแฟนะคะ มาทำเป็นถ้วยน้ำจิ้ม โอเค เรามาทานด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยค่ะเจ้านี้ ปีกเป็ดค่ะใช้มือเลยนะคะ ต่อไป เลือดเป็ดค่ะของดีมีประโยชน์นะ เหมือนกินเค้กเลยเพื่อนๆ มากินด้วยกันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าคนแคชเมียร์นะเขานิยมกินเป็ดนะคะ กินเป็ดกินห่านช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็ดและห่านเนี่ยถ้าทานช่วงฤดูหนาวเนี่ยจะทำให้ร่างกายของพวกเขาอบอุ่นนะคะ แต่ครอบครัวของไอรีนก็จะมีแค่ไอรีนกับ คุณมัมนะคะที่ทานเป็ด คนอื่นไม่ทานนะคะ ตอนแรกกะไว้ว่าออกจากโรงแรมปุ๊บเนี่ยนะคะพอถึงเชียงรายเนี่ยก็จะแวะกิน เป็ดย่าง MK ก่อนนะคะ เพราะไอรีนเป็นคนชอบทานเป็ดมากกว่าทานไก่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็สั่งเมนูเป็ดมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะคะ เป็ดย่าง MK ก็คงต้องเอาไว้โอกาสหน้าค่ะ ตูดเป็ด อร่อย เป็ดพะโล้เจ้านี้ เนื้อนุ่มมาก นึกถึงตอนสมัยเรียนตอนสมัยเด็กๆนะคะ จะกินข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวหมูปิ้งข้าวเหนียวแล้วก็ตับไก่ปิ้งตูดไก่ปิ้งซึ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ สิวขึ้นตรงนี้ อร่อยอร่อย เริ่มซีดซาดแล้วค่ะทุกคน เลือดไก่ค่ะ เดี๋ยวกลับเชียงรายไปเราจะ ไปกินน้ำพริกผักลวกกันนะคะ อันนั้นคืออาหารเราของไอรีนเลยล่ะค่ะ อันนี้คือแค่ออเดิร์ฟนะคะ อาหารเหลาน้ำพริกผักลวก อร่อยสุดๆ ตอนที่พนักงานโรงแรมมาส่งอาหารนะคะ เขาถามไอรีนว่าคุณอยู่คนเดียวเหรอครับ คุณทานคนเดียวเหรอครับ <laughs> คุณหิวเหรอครับ เพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนมี4ถุงด้วยกันนะคะ ที่เขาถือขึ้นมาส่งไอรีน เขาก็น่าจะตกใจนะคะ อยู่คนเดียวแต่ทานเยอะมาก ปีกเป็ดเจ้านี้ละลายในปากเลยนะคะ เนื้อตรงปีก นุ่ม ตูดเป็ดค่ะ ไส้ใหญ่เป็ดค่ะ ปีกเป็ดอร่อยในปาก ตอนนี้ไอรีนคิดว่าไอรีนคงจะทานไม่หมดแล้วแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเยอะมากนะคะ ก็คงจะทานได้เท่านี้จริงๆนะคะ ก็จะเก็บไว้นะคะ ไว้ช่วงดึกๆ ถ้าไอรีนหิว ไอรีนก็จะนำออกมาทานนะคะ เราก็ จะไม่ทิ้งของนะคะ ก็ต้องรู้จักประหยัดเนาะ แล้วก็ เก็บไว้กินตอนที่เราหิวค่ะ เพราะว่ายังทานได้อยู่นะคะ ค่ะไอรีนก็ขอฝากช่องของไอรีนด้วยนะคะ เพจคนไทยในอินเดีย แล้วก็ช่อง YouTube คนไทยในอินเดีย คนเจียงไฮ้ไกลบ้านนะคะ ค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุน support ไอรีนให้กำลังใจไอรีนเสมอมานะคะ พร้อมถึงให้กำลังใจนะคะในครอบครัวของไอรีนด้วยนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมรสุมต่างๆไปได้ค่ะ สำหรับการกักตัวโควิด -19 นะคะ 10 วันนะคะ ครบเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้วันสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้ไอรินก็จะเดินทางกลับบ้านเกิดก็คือจังหวัดเจียงไฮ้นะเจ้า จังหวัดเจียงไฮ้อำเภอแม่สวยเนาะ ก็เป็นอำเภอเล็กๆนะเจ้า เป็นทางผ่านไปจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า แล้วก็ ไปลำปางเนาะ ไปจังหวัดอื่นๆได้เจ้า จะได้ก็ฝากช่องของไอรีนตัวเนอร์เพจคนไทยในอินเดีย ช่อง YouTube คนไทยในอินเดียคนเจียงไฮ้ไกลบ้านนะเจ้าฝากติดตามเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ไอรีนตัวบ่ว่าไอรีนจะทำคลิปอย่างออกมาหนาโพดสาระพองบ่มีสาระพองนะเจ้าก็ขอฝากพี่น้องทุกคนแฟนคลับทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามไอรีนไปตลอดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า แล้วเจอกันที่เจียงไฮ้เจ้า